ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แจ๊ดก็จะมารีวิวยางอินเดียนะคะ ยางอินเดียก็จะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เหมาะสำหรับปลูกในบ้านในคอนโดนะคะ คนนะคะ ลักษณะของไม้ของใบนะคะ กลมมน สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะต้นยางอินเดียนะคะก็จะเหมาะซื้อไว้ปลูกในบ้านนะคะ แล้วก็ในคอนโดนะคะ เพื่อช่วยฟอกอากาศในบ้านและคอนโดให้เรามีแต่อากาศสดชื่นนะคะ ไว้สูดดมเข้าไปเนาะ เอ่อเพราะว่าช่วงนี้นะคะ กรุงเทพก็อากาศจะไม่ค่อยดีนะคะ อากาศค่อนข้างที่เป็นพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีต่างๆ เป็นฝุ่นต่างๆนะคะ ถ้า เราอยากมีอากาศสดชื่นนะคะ เราก็ไปซื้อต้นไม้มงคลค่ะ ต้นยางอินเดียมาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ หรือในสวนในบ้านเรา หรือจะปลูกไว้ที่คอนโดนะคะ ช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินนะคะ ใครอยากมีเงินทองไหลมาเทมา ต้นยางอินเดียก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เหมาะสำหรับปลูกนะคะ ปลูกในร่ม ปลูกในที่โล่งแจ้งนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ราคาก็ช่วงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็เหมาะสำหรับปลูกเพื่อมาฟอกอากาศภายในห้องนะคะ เป็นอย่างดีสำหรับคนที่อยู่ที่คอนโดหรืออยู่ที่ กรุงเทพนะคะ ก็จะช่วยฟอกอากาศ ได้ดีนะคะ มุมที่เหมาะสมในการปลูกหรือการไปวางต้นยางอินเดียนะคะ ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านนะคะ แล้วก็มุมที่มั่งคั่งในบ้านนะคะ เพื่อช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินเนาะ แล้วก็โชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ